สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nerd Rage Channel นะครับ วันนี้นะครับผมตัวนะครับก็จะมาสอนเล่น One Piece Card Game นะครับแบบละเอียดเลยครับ ดูคลิปนี้แล้วเล่นเป็นกันแน่นอนครับผมก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับผม
ครับก็มาต่อกันที่การสอนเล่นนะครับผม โดยสิ่งที่จำเป็นในการเล่น One Piece Card Game นะครับ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง Leader Card ครับ หรือการ์ดกัปตันกลุ่มโจรสลัดจำนวน หนึ่ง ใบครับ สอง ครับ deck จำนวน ห้าสิบ ใบครับ โดย deck ของเรานะครับ จะประกอบไปด้วยการ์ดชนิดต่างๆ ที่มีสีเดียวกับ Leader นะครับ เราสามารถใส่การ์ดที่ซ้ำกันได้ไม่เกิน สี่ ใบนะครับ สาม นะครับ ด้งการ์ดครับจำนวน สิบ ใบ ใช้สำหรับเป็นพลังงานหรือ mana ให้เราใช้เล่นในเกมนี้นะครับผม ต่อไปจะเป็นประเภทการ์ดและรายละเอียดของการ์ดต่างๆนะครับ หนึ่ง นะครับ Leader Card นะครับ ด้านขวาบนของ Leader Card นะครับ จะเป็นค่าพลังและรูปแบบการโจมตีต่างๆนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นความสามารถของการ์ดนั้นๆครับ ถัดลงมานะครับ จะเป็นประเภทของการ์ดครับ และชื่อของตัวละครนั้นๆครับ ส่วนด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นลักษณะเฉพาะของตัวละครนั้นๆครับ เช่นกลุ่มโจรสลัดของตัวละครนั้นครับ และทางด้านขวาล่างของ Leader นะครับ จะเป็น Life ของ Leader นั้นๆนะครับ สอง Character Card นะครับ ด้านซ้ายบนจะเป็น cost ในการเล่นการ์ดนะครับ ด้านขวาบนจะเป็นค่าพลังของ character ครับ ตรงซ้ายสุดจะเป็นเคาน์เตอร์ของตัวละคร ซึ่งบางตัวละครจะมีบางตัวละครจะไม่มีนะครับ ลงมาด้านล่างจะเป็นความสามารถของตัวละครนั้นๆครับ ถัดลงมาจะเป็นประเภทการ์ดและชื่อของตัวละครครับ และตรงด้านล่างสุดครับ จะเป็นลักษณะเฉพาะหรือกลุ่มโจรสลัดของตัวละครนั้นครับ สาม นะครับ Event Card ครับ เป็นการ์ดที่เมื่อใช้ความสามารถแล้วจะต้องทิ้งการ์ดนั้นทันทีครับ สี่ นะครับ Stage Card ครับ จะเป็นการ์ดที่เป็นเอ่อเรือของกลุ่มโจรสลัด หรือว่าเกาะต่างๆนะครับ ห้า นะครับ ด้งการ์ดครับ เป็นการ์ดที่เป็นพลังงานหรือ mana ที่ใช้ในการเล่นของเรานะครับ โดยข้างหลังด้งการ์ดจะมีสีที่แตกต่างจากการ์ดใบอื่นนะครับ ต่อไปจะเป็น area ต่างๆ ที่อยู่ใน One Piece Card Game นะครับ หนึ่ง นะครับ Character Area ครับ ใช้สำหรับการวาง Character Card ต่างๆ ที่เราไล่ลงมาครับ สอง นะครับ Leader Card ครับ ใช้สำหรับการวาง Leader ของเราครับ สาม นะครับ Stage Card ครับ ใช้สำหรับการวาง Stage Card ที่เราไล่ลงมาครับ สี่ ครับ Deck ครับ เป็นพื้นที่วาง deck ของเราครับ ห้า ครับ Trash ครับ หรือกองทิ้งครับ ใช้สำหรับการวางการ์ดที่ถูกเอาออกจากสนามครับ หรือการ์ดที่เราทิ้งครับ หก ครับ Cross Area ครับ ใช้สำหรับการวางด้งที่เป็น mana ให้เราใช้ครับผม เจ็ด ครับ ด้ง deck ครับ ใช้สำหรับการวางด้งครับ ก่อนเริ่มเกมเราจะมีทั้งหมด สิบ ใบนะครับ แปด นะครับ Life ครับ เป็นพื้นที่สำหรับการวาง Life Card ที่ใช้ในการตัดสินแพ้ชนะในเกมครับผม ต่อไปเป็นการ set up นะครับ หนึ่ง นะครับ สับ deck ของเราครับ แล้ววางไว้ที่วาง deck ครับ สอง นะครับ วาง Leader Card ครับ ไว้ที่ Leader Area ครับ สาม นะครับ วางด้งการ์ดสิบใบครับ ไว้ที่ด้ง deck ครับ สี่ นะครับ หาผู้เล่นคนแรกครับ ว่าใครจะได้เริ่มเล่นคนแรกครับ ไม่ว่าจะเป็นการทอยเต๋าหรือการเป่ายิงฉุบก็สามารถทำได้ทั้งคู่นะครับ ห้า ครับ แต่ละผู้เล่นครับ จั่วการ์ดขึ้นมา ห้า ใบครับ แล้วเลือกว่าจะเก็บทั้ง ห้า ใบนี้ไหมครับ ถ้าเลือกที่จะเก็บครับ เราจะไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ แต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่เก็บครับ เราจะทำการ mulligan ครับ การ mulligan คือการที่เราเอาการ์ดที่จั่วมา ห้า ใบรอบแรกครับ กลับเข้าไปในกองและสับใหม่ครับ และจั่วขึ้นมาอีก ห้า ใบครับ แต่เราสามารถที่จะ mulligan ได้แค่รอบเดียวนะครับ หก ครับ จั่วการ์ดเพื่อไปวางเป็น life card ครับ ตามจำนวน life ของ leader ครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเริ่มเล่นกันได้แล้วครับ phase ในการเล่นนะครับ จะแบ่งออกเป็น ห้า phase นะครับ หนึ่ง นะครับ refresh phase ครับ เราจะทำการ reset การ์ดที่ทำการ rest อยู่นะครับ ให้กลับมา active รวมถึงด้งด้วยนะครับ โดยการ์ดในเกมนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง สถานะนะครับ คือ หนึ่ง คือวางตั้ง สอง คือวางนอนนะครับ การวางตั้งเราจะเรียกว่าการ Active นะครับ ส่วนการวางนอนเราจะเรียกว่าการ Rest นะครับ สอง สถานะนี้ใช้บอกถึงว่าการ์ดใบนี้ได้ถูกใช้งานหรือยังไม่ถูกใช้งานแล้วครับ สอง นะครับ Draw Phase นะครับ เราจะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แต่ใน turn แรกของผู้ที่เริ่มเล่นก่อนครับ จะไม่สามารถจั่วการ์ดได้นะครับ สาม ครับ ด้ง phase ครับ หยิบด้งสองใบจากด้ง deck ครับ มาวางไว้ที่ Cross Area ครับ แต่ใน turn แรกของผู้ที่เริ่มเล่นครับ จะได้หยิบด้งมาวางไว้ที่ Cross Area แค่หนึ่งด้งนะครับ สี่ นะครับ Main Phase นะครับ ใน Main Phase นะครับ เราสามารถทำ action ต่างๆ ได้ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ การเล่นการ์ดนะครับ เราสามารถเล่น Character Card Stage Card Event Card ได้ใน phase นี้นะครับ สอง ครับ เราสามารถสั่งใช้ความสามารถต่างๆ เช่น ความสามารถของ Leader Card ความสามารถของ Character Card ความสามารถของ Stage Card ครับ สาม นะครับ เราสามารถติดด้งเพื่อเพิ่มพลังให้กับ Character หรือ Leader ต่างๆ ของเราได้ครับ โดยการติดด้งตอนหนึ่งใบครับ จะบวกค่าพลังให้กับตัวละครนั้นๆ หนึ่งพัน ครับผม สี่ ครับ เราสามารถทำการ Battle ครับ คือการที่เราเลือก Leader หรือ Character เพื่อทำการโจมตีไปยังฝ่ายตรงข้ามครับผม แต่ว่า Character ที่ลงสนามมาใน turn แรก จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ต่อไปจะเป็นลำดับในการ Battle นะครับ หนึ่ง นะครับ Attack Step ครับ เราสามารถ Rest Character หรือ Leader เพื่อทำการโจมตีได้ครับ โดยเราสามารถเลือกเป้าหมายที่ทำการโจมตีได้ทั้ง Leader หรือ Character ของฝ่ายตรงข้ามได้ครับ แต่การที่เราจะโจมตี Character ของฝ่ายตรงข้ามได้ Character ฝ่ายตรงข้ามจะต้องอยู่ในสถานะ Rest เท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็น Block Step ครับ ถ้าฝ่ายที่ถูกโจมตีครับมี blocker อยู่ในสนาม เขาสามารถที่จะ Rest Blocker นั้นเพื่อที่จะรับการโจมตีแทนได้ครับ สาม นะครับ Counter Step ครับ ฝ่ายที่ถูกโจมตีครับ สามารถทิ้งการ์ดที่มี Counter ครับ เพื่อที่จะเพิ่มพลังให้กับเป้าหมายที่ถูกโจมตีได้ครับ สี่ Damage Step นะครับ ถ้าตัวละครที่ทำการโจมตีมี power เท่ากันหรือมากกว่า ตัวที่ถูกโจมตีจะต้องถูก เค โอ นะครับ ถ้าโจมตีใส่ Leader จะต้องเสีย Life Card หนึ่งใบในสนามครับ จากนั้นหยิบ Life Card ที่เสียไปขึ้นมือครับ ต่อไปเป็นการ trigger นะครับ เมื่อเราเสีย Life Card ครับ เราสามารถสั่งใช้งานความสามารถ trigger ได้ครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนั้นมีความสามารถ trigger นะครับ และ ห้า นะครับ End Phase ครับ ก็คือการจบ turn ของเราครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเล่นวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหาผู้ชนะได้ครับ การจบเกมนะครับ จะจบได้ สอง วิธีครับ หนึ่ง ครับ life ของฝ่ายตรงข้ามหมด และเราโจมตี leader ฝ่ายตรงข้ามที่ไม่เหลือ life card ได้สำเร็จครับ เราจะเป็นฝ่ายชนะครับ สอง นะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่เหลือการ์ดใน deck ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการลองเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงนะครับ เราก็จะทอยลูกเต๋าก่อนว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลัง
ก็สิบแปดผม
แปดกับ
สิบหก
สิบหกโอเค ฝั่งที่เป็นคนได้มากกว่าก็จะเลือกเลือกเล่นก่อนครับ
โอเคครับ
อ่า เราก็จะสับการ์ดนะครับ
นะสับกองการ์ดของตัวเองเราก็แลกกันสับกองการ์ด โอเคเปิดมาจั่วเท่าไหร่ครับ
ห้าใบครับ
จั่วห้าเปลี่ยนมือได้ไหมฮะ
เปลี่ยนได้หนึ่งทีครับ อ่าพอเรา
สาม
keep แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเอ่อเอาการ์ดเนี่ยครับจาก deck นะครับ มาวางตามจำนวน life ของ leader นะครับผม ของผมก็จะมีห้า
อยู่ตรงนี้ ของผมก็มีห้าครับ
เราก็จะวางไปครับ ผมเป็นคนเริ่มคนแรกใช่ไหมครับผม เราก็จะเอาด้งเนี่ยจากด้ง deck เนี่ยครับมา active หนึ่งใบนะครับผม ถูกต้องครับผม
อ่า
อ่า ทีนี้ผมผ่านเลยครับอ่าโอเค
โอเคพี่ตัวผ่านแล้วนะครับ
อ่าผ่านแล้วครับผม
โอเคผมเริ่มคนที่สองนะครับผมจะได้จั่วนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้น active ด้งสองใบ นะครับเริ่มคนที่สองได้โจมตีหรือยังเอ่ย
ใน turn แรกของแต่ละฝั่งนะครับ จะไม่สามารถตีได้เลยครับผม
อ่าถ้างั้นผมก็ ทำแบบนี้ดีกว่าครับ จ่าย
อ่าแอป
หนึ่งดง
เลสหนึ่งดงนะครับ
และหนึ่งดงครับ
ลงมาเป็น
ลงชอปเปอร์
ครับผมชอปเปอร์นี่มี keyword ที่เป็น blocker ด้วยนะครับผมเข้า turn นะครับ phase แรกนะครับก็คือเป็น refresh phase นะครับ phase ต่อมาก็จะเป็น draw phase นะครับผมพอหลังจาก draw phase ก็คือจะเป็นการด้ง phase นะครับเราก็จะเอาด้งขึ้นมาสองใบมา active นะครับผม
อือฮึ
อ่าทีนี้ต่อไปก็จะเป็น main phase นะครับก็คือการเล่นการ์ดต่างๆนะครับ ผมก็ tap สามเออผมก็ rest สามด้งนะครับผมเสร็จแล้วผมไล่มาเป็นโอนิงาชิมะนะครับผม
โอ
อ่า
้ เกาะมาจากหัววัน
ครับผมอ่าผมใช้เอฟเฟกต์โอนิงาชิมะนะครับ โอนิงาชิมะเนี่ยคือเป็น stage card นะครับผมเราสามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์ของมันได้นะครับผมโอเค rest โอนิงาชิมะครับความสามารถคือเอาด้งจากด้ง deck เนี่ยมา rest หนึ่งใบนะครับผม
โอ้
อ่าโอเค
แลมดง
ต่อไปนะครับผมจะทำการเอาไคโดนะครับตีไปที่ลูฟี่ครับผม
ห้าพันตีที่ leader เนาะ
ครับผมตีไปที่ leader นะครับ
อื มผมเลือก
อ่าบล็อกไหมครับเอาชอปเปอร์บล็อกไหม
เก็บไว้ก่อนครับตีมาแค่ห้าพันผมกาดด้วยหนึ่งพันครับ
เนาะ อ่าครับผมอ่าของ ผู้ต่อสู้ลูฟี่นะครับใช้เคาน์เตอร์นะครับโดยการทิ้งการูนะครับการูเนี่ยมันจะบวก หนึ่งพัน ให้กับเอ่อตัวของ leader นะครับผมอ่า
อ่าจะเป็นหกพันจะตีไม่เข้านะฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับผมเกมเอ่อของ One Piece Card Game อะครับเราจะตีเข้าต่อเมื่อเราเนี่ยมีพลังเท่ากันหรือมากกว่านะครับผมแต่อย่างนี้เขาขึ้นเป็น
อ่า
หกพัน ผม ห้าพัน เพราะนั้นผมตีไม่เข้าก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นครับ
โอเค
อ่าแล้วเวลาที่เราการ์ดไปครับเราจะต้องทิ้งการ์ดใบนั้นไปเลยนะครับผม
อ่าครับผม
อ่าครับแล้วผมก็ผ่าน turn เลยครับผม
โอเคครับ
อ่ามาถึงครับเป็น refresh phase ก่อนครับ
refresh phase ก่อนขออภัยครับอ่าโอเค
ครับผมอ่า refresh phase ครับผมต่อไปเป็น
refresh ก่อน
draw phase
draw phase ตัวหนึ่งแล้วก็ด้ง phase
ครับผม
ครับ active สองด้งเป็นสี่ด้ง โหโหย งง
อ่า
ผมขอ rest สามด้งครับ
ครับผม
เพื่อ call โซโลลงมา
ครับผม
ครับผมอ่าจากนั้น อืม ผมเลือกเอา ลูฟี่โจมตี ห้าพัน ใส่ไคโดครับ
ครับผมอ่าห้าพันใช่ไหมครับอ่าโอเคผมเลือกที่จะไม่ไม่ใช้ไม่ไม่ใช้เคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ผมมี blocker เพราะฉะนั้นผมจะต้องเป็น damage step นะครับก็จะเข้าในส่วนของ
อ่า
life เลยนะครับผมผมก็จะจิกการ์ดครับจาก life เนี่ยขึ้นมาหนึ่งใบขึ้นมือ
โอเคครับ
ครับผม
จากนั้นผมผ่านแล้วครับผม
อ่าทำ โอเคผ่านนะครับ refresh phase ครับ เราก็จะ active ทุกอย่างนะครับที่อยู่บอร์ดเรา draw phase ดง phase โอเค ผมขอ ไล่สี่ครับผม
ครับผม
เป็นอุนติครับ แล้วก็เอฟเฟกต์อุนติครับทำการ เอ่อเอาด้งนะครับกลับเข้าด้ง deck หนึ่งใบครับ แล้วก็เอาสามารถเอา Page One เนี่ยจากมือลงสนามได้ครับผม
การ์ดชื่อเพจวันอันไหนก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อะไรก็ตามที่เขียนว่า Page One ครับผมสามารถลงมาได้ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์โอนิงาชิมะครับ
เก่ง
เอาด้งเนี่ยกลับมา rest หนึ่งใบครับผม อ่า โอเค ผมจะทำการโจมตีนะครับผม เอาไคโดครับตีไปที่ลูฟี่ครับผม
ตีมา ห้าพัน เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ตีห้าพันนะครับผม
ผมขอการ์ดด้วยการลุยอีกรอบครับ
โอเคครับ อ่าก็จะ
ทิ้งครับ
damage ก็จะไม่เกิดนะครับ โอเค แล้วก็ character ครับที่เพิ่งลงมาครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีความสามารถในการ rush เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะโจมตีได้นะครับผม อ่า ก็ผ่าน turn เลยครับผม
ครับผม refresh ก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ draw จากนั้น active สองดง พี่ตัวครับอ่า
ครับ
character ที่ตั้งอยู่เนี่ย เราสามารถตีมันได้ไหม
เออ ไม่สามารถตีได้ครับผม ยกเว้นว่าตัวตัวนั้นจะมี keyword ตี สามารถตีตัวที่ active อยู่ได้ครับ
อืม ถ้าอย่างนั้น เอ้ย มันต้องห้าดงเยอะเลสห้าดงครับ ขออภัย
ครับผม
ลงลูฟี่ครับ
โอเคครับ
ลูฟี่ตัวนี้มี rush ด้วย
ครับผมแต่
แล้วก็บอกว่า ถ้าเสียบสองด้งเมื่อตีจะอีกฝ่ายจะกัดด้วย blocker ไม่ได้
ใช่ครับ
ผมด้งไม่พอ ดังนั้นก็ไปเลยลูฟี่ หกพัน ครับโจมตีใส่ไคโด
แต่จริงๆทำได้นะ เอฟเฟกต์ลูฟี่ขึ้นมาหนึ่งอยากให้เงิน
ไม่เอาพี่ไม่มี blocker ผมจะใส่ทำไม
<laughs> อ่าโอเค โอเค อ่าโอเค
อ่ะหกพัน ครับ
หกพันนะครับ อ่าผมขอเคาน์เตอร์นะครับ ด้วยสองพันนะครับผม
ไอ้ย่าอุนตีสองพัน
อ่า ครับผม
อ่ะ ไปต่อครับ โซโล ห้าพัน ครับ
อ่าโซโลห้าพันนะครับ อ่าผมให้อีกพันหนึ่งครับ
ไอ้ย่า ผมกดเทคลูฟี่ครับเอาด้งเลสหนึ่งใบยัดตัวลูฟี่
ครับผม ครับผม
ลูฟี่จะมีทั้งหมด หกพัน
ครับผม
อืม ตึ๊บตึ๊บ โอเค ไปเลยลูฟี่ หกพัน
โอเคครับผมอ่า
ใส่ leader ครับ
ผมไม่มี blocker นะครับ แล้วก็ไม่มีเคาน์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเข้า ride เลย ก็จะจั่วการ์ดขึ้นมาใบครับ
โอเค จากนั้นครับ ผมขอ rest เพิ่มอีกหนึ่งด้ง call ชอปเปอร์ลงมาครับ
อ่า blocker สองตัวนะฮะ
บนบอร์ดนี่เรา call ได้สูงสุดกี่ตัวครับที่เป็นคารา
ห้าตัวครับผม
โอเคครับ
มีมีได้ห้าตัว แต่เราสามารถที่จะลง character เพิ่มได้นะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถ เราจะเอา character หนึ่งใบเนี่ย เอ่อ ลงกองทิ้งนะครับ
อืม
character นั้นต้องไม่ rest ด้วยนะครับ
อ๋อ โอเคครับ งั้นผมผ่านแล้ว
ครับผม Refresh Phase Draw Phase แล้วก็ Draw Phase โอเคครับผม อ่า ผม ขอใช้เอฟเฟกต์โอนิงาชิมะก่อนครับ เอาด้งมา rest หนึ่งใบครับผมจากตัวเด็ก
ครับผม
แล้วก็ไล่หกครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ลายหกครับ ลงมาเป็น คิงกิ
โอ้ยคิงกือ
ใช่ครับผม คิงเนี่ย เอฟเฟกต์คือสามารถที่จะเราเอาด้งกลับเข้าดง deck หนึ่งใบครับ แล้วก็ เค โอ character ที่มี cost สี่หรือต่ำกว่าได้ครับ ไปเลยชอปเปอร์
เอื้อชอปเปอร์โดน เค โอ แล้ว
ครับผม อ่า แล้วก็ผมมีด้งอยู่สองใบนะครับที่ active อยู่ ติดด้งครับให้กับอุนติครับผม และตีไปที่ลูฟี่ครับ
เฮ้ยตีมาเจ็ดพัน
ตีไปที่เจ็ดพันครับผม
จะกาดขอสองพัน
ใช่ครับ
ผมใช้ blocker ครับเอาอุซบมาบล็อกให้ลูฟี่
เออ ไม่ใช่อุซบครับ
เอ้ยไม่ขออภัยชอปเปอร์ชอปเปอร์อุซบซะแล้ว
โอเคครับ เอาเพจวันครับ ตีไปที่ลูฟี่ครับ
เพจวันตีที่ลูฟี่ผมให้หนึ่งพันครับ
ครับผม อ่า
รักลูฟี่สุดชีวิต
ใช่ครับผม ต่อไปโซโลครับ โซโล เอ้ยไม่ใช่
ไคโด
ไคโดตีโซโล
ตีใส่โซโล โอ้ยอืม โอเคได้ยอมก็ได้ปล่อยตายไปก่อน
โอเคครับผม อ่า ผ่านเลยครับ
ครับผม เข้า turn ผม refresh phase จบ ชึบจากนั้น draw แล้วก็ ต้อง phase สิบสองต้อง ไอ้ยาในมือนี่มันอะไรกัน ผมเลือกยัดสองดงให้ลูฟี่สั่งฮะ
ครับผม
แล้วก็ ลูฟี่โจมตีใส่โซโล่เอ้ยไม่ใช่ใส่ไคโดใส่โซโล่อีกแล้วโอ้เบอร์จัด
ตี ตี เป็นแปดพันเนาะ
หกพันเจ็ดพันแปดพันครับ
ต้องกะสามพันเนาะ
ใช่แล้ว
อ่ะให้หมดเลยครับสามพัน
ไอ้ยะให้หมดเลยสามพัน มีคำถามครับผมสามารถเอาด้งที่เลนแล้วจากลูฟี่ใส่ให้ลูฟี่ที่เป็น leader ได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
เสียใจจังเลย
เล่นแล้วคือต้องอยู่ในเอ่อ cost area ครับ
อ๋อ
เด็ก
โอเคถ้างั้นผม ซัดหมดตัวเลยครับ เจ็ดพันโจมตีใส่อุลติครับ
ไม่ตีไม่ตีไคโดอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ได้มือเพิ่ม
เออเหรอ โอเคอรุณติตายครับ
<laughs> ครับผม
อ่า
แล้วผมก็ผ่านแล้ว
ครับผม
ผมต้องมารับมือกับคิงอีกเนี่ยเออ
โอเคครับก็ refresh phase ครับ draw phase ดง phase อืม สี่ห้าหก ผมใช้หกด้งครับ อ่ะผมไล่ไปนี้ครับ
อ่ะเทคคืออะไรครับเอาง่ายๆเลย
เทคคือ เค โอ Character Cost หกหรือต่ำกว่าครับผม
โอ้ลูฟี่
ไป บ๊ายบาย
ลูฟี่สั่ง
ดงกลับไปด้วยครับ
เฮียดงผมกลับมาแล้วในสภาพเลส
โอเคครับผมอ่านี่อยู่ใน main phase อยู่นะครับ
อ๋อผมจำได้แล้วมันคือบาลาคิโอบอมเบอร์
เออ โอเคเอาเป็น การ์ดในมือมีกี่ใบครับ
สองใบครับ
อ่าใครดูครับ หกพัน ตีครับ
รับเลยครับ การหยิบ life ขึ้นมือเนี่ยมันต้องเอาจากใบบนสุดเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อโอเค มาต่อเลย
อ่ะแปดพันตีครับ
โอ้ยไม่ยั้งกันเลยทีเดียวเชียว รับครับ ไม่มี trigger ด้วย
เจ็ดพันตีครับ
รับอีกครับ เออดูดี life ก็ตาม
ผ่านเลยครับ
ครับ เข้า turn ผมครับ refresh ก่อน จากนั้นจั่วและ active ดง เอ้ย ลืมชึบนะกลับมาเป็นสิบดง หนึ่ง สอง สาม สี่ จ่ายสี่ด้งครับใช้อีเวนต์
ครับผม อ่ายิงทิ้งเนาะ
เลโตฮอกกือ
อ่าเจ็ดพิทอลไหมเหรอ
เออเจ็ตปิตอนใช่ เลทฮอกมันอีกอันหนึ่ง อันนี้เจ็ตปิตอนกัน
เจ็ดพิทอล
เค โอ character หนึ่งใบของฝั่งตรงข้ามที่มี power หกพัน หรือต่ำกว่านะครับ
ครับผมอ่ะ
จ่ายเลสสองด้งครับ
ครับ
ผมติดตั้ง stage ของผมมั่ง เรือเท้าสั้นซันนี่
ครับผม
จากนั้น
เอฟเฟกต์อะไรครับทอสั้น
เท้าสั้นซันนี่บอกว่า rest ตัวเองครับ ผมเลือก อ่า leader หรือ character บนสนามของเราหนึ่งตัวที่เป็นกลุ่มหมวกฟางนะฮะ
ครับ
บวก หนึ่งพัน
ครับผม
จากนั้น rest สี่ครับ เรียกแฟรงกี้มาช่วยกัน จากนั้นใช้เทคลูฟี่ครับ ยัดหนึ่งดงให้ตัวเองเป็น หกพัน
ครับผม
rest ซันนี่ครับ บวกให้ตัวเองเป็น เจ็ดพันเจ็ดพัน
ครับผม
ตีใส่คิงครับ
อาตีใส่คิงเนาะ
ครับผม
โอเคเมื่อตีมาครับต่อไปก็จะอ่าเป็นบล็อก blocker step นะครับถัดจาก
ครับ
blocker step ก็จะเป็น counter step นะครับ
ครับ
อ่าผมจ่ายหนึ่งด้งครับใช้โบโรเบสครับ
โอ้ บวกสี่พัน
ทำการลบหนึ่งด้งครับผมแล้วก็บวกสี่พันให้คิงครับ
เฮ้อ คิงจะเป็นทั้งหมด
อ่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ผมตีไป
ใช่
เจ็ดพัน ไม่เข้านะฮะ
ครับผมไม่เข้าครับ
โอเคครับ ผ่านแล้วมือผมเหลือสามใบ
โอเคโอเค defense phase ต่อไปก็เป็น draw phase ครับแล้วก็เป็น draw phase อืมจังหวะนี้ทำไงดีครับอ้าวทำอย่างนี้แล้วกันโอเคผมติดด้งให้ไคโดเจ็ดใบนะครับตีไปที่ลูฟี่ครับ
เจ็ดห้าเป็นหมื่นสอง
ครับผม
<laughs> ผมรับครับมา
อ่า
เฮีย
ทำใช้เฟกไคโดครับทำการเอาด้งกลับเข้าด้ง deck เจ็ดใบครับผมแล้วก็
เป็นดงที่ใช้ได้แล้วได้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมเอา
ไลฟ์หนึ่งใบลงทรัช
อ่า ทิ้งลงสารเลยครับผม
เอื้อ
แล้วก็ติดสามใบครับให้คิงครับตีไปที่หมื่นหนึ่งครับขอ
หมื่นหนึ่งตีใส่ลูฟี่
ครับผมขอกาดห้าพันครับ
ตายครับ
ครับผมอ่าก็จะวิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยไคโดก็ชนะไปนะครับผมอ่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
<laughs> เคลียร์คิง ครับผม ก็คือตี ตีจนหมดไลฟ์แล้วตีซ้ำอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณครับขอจับมือหน่อยจับมือ
เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปสอนนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็เมนใต้คอมเมนต์หรือว่าจะเข้าไปถามในที่เพจก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมาที่ร้านนะครับผม Nerd Rage Gaming Lounge นะครับก็ผมยินดีที่จะสอนให้นะครับผม แล้วก็ใครที่สนใจสินค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็น Magic the Gathering ไม่ว่าจะเป็น Warhammer นะครับหรือว่า One Piece Card Game นะครับหรือว่าเอ่อของสะสมต่างๆ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้าน Nerd Rage นะครับหรือว่าจะทักไปที่เพจก็ได้นะครับผม
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามไว้เจอกันใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับ